สวัสดีครับ สายคาด belt สังเกตให้ดี คนไม่เคยอยากคาดนะ เพราะอะไร เนี่ยที่มาคือเส้นบนเนี่ย มันไม่มีปัญหาเพราะว่ามันสามารถขยับไปขยับมา ที่มีปัญหาคือเส้นล่างมันรัดที่หน้าอกเนี่ยมันแน่น วันนี้อยากจะแนะนำนี่ เห็นไหมครับ เราตั้งระยะเสร็จแล้วเราหนังยางข้างละสองเส้นรัดเอาไว้เลยเนี่ย นะ ไม่ต้องห่วงนะยังปลอดภัยอยู่ เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ท้องก็หลวมๆแล้ว นะ ก็คือเป็นเทคนิคชนิดหนึ่ง เนี่ย นะ โอเค ตอนนี้ขับรถไม่อึดอัดแล้วนะ ไอ้เส้นที่มันรัดพุงอยู่เนี่ยแน่น แต่เราตั้งสามารถตั้งให้มันหย่อนได้นะ หรือจะใช้กิ๊บก็ได้ดำๆก็ได้โอเค จบครับ